อะไรลูก ลูกเป็นไร มาดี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 โอ้โห ไปไหนไปไหนไปไหนสัตว์นรก อุ้ยสัตว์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 โอ้ไม่ได้ เอาดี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 ตีไป เรียบร้อย หนีดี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  โอ้โห นี่น้องมาดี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 โอ้โหมาดีมาดีมาดีหน้าด้าน <laughs> เด็ดแค่อย่างตึง โอเคผมสวัสดีทุกคนทำดูคลิปนี้ด้วย สวัสดีครับ ตอนนี้ในเกม AOE วันนี้เรามาเล่นเป็นคิวกดนะ อาจริงตัวนี้มันก็ ปรับมาใหม่และโดน nerf ไปนิดๆก็น่าจะใช้ได้มั้ง <laughs> อือฮะโอเคทุกๆครั้งโจมตีฮีโร่จะเพิ่มระยะ 0.3 วิสูงสุด 3 วิ อือฮึตีไปก่อนฮะชิวๆ ตีไปตีไปตีไปเจอกับทาร่า offlane ซึ่งผมบอกเลยว่า ถ้าเราสู้ตรงๆยังไงเราก็ยังแพ้ทาร่า เราต้องแบบเก็บ stack อะไรต่างๆเยอะแยะทั้งหมดนะคิวกงคิวกอดเนี่ย เรายังไม่พร้อมเท่าไหร่ตอนที่เรากันจะสู้ทาร่านะ เล่นเก็บ stack ไปก่อนนะกับคลิปเล็กคลิปใหญ่ที่เรามี ชิวไปง่ายๆ ไม่ต้องคิดอะไรมาก ขอฟาร์มให้เรามีตังค์ก็พอ ตึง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  เนี่ยฟาร์มไปชิวๆตีไป เนี่ยแค่นี้ รอฟาร์มไป ออกทารอนแล้วก็ตัดเลือดน่าจะได้แหละ ถ้าเราขึ้นตัดเลือดได้ทุกอย่างน่าจะดีหมด ไม่ทันว่ะ อะไรน้องอะไรเป็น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 ไร โห ถอยก่อนเลยถ้างั้น เฮ้ยตัดเลือดเหรอเย็ดเคทาร่าเล่นตัดเลือดก่อนมันเล่นก่อนเราอะ แต่เราก็ไม่ได้ตามหลังตามโลนะ ตีไปก่อนฮะชิวๆ เอาดีมึงก็ตัดกูก็ตัดนะตอนนี้ ยิงไปก่อนกันแล้วกัน เอ๊คิดอยู่ตอนนี้ อะไรลูก <laughs> โอเคเรามีโอ้โห อะไรอ้วนอะไรอ้วนอ้วน อะไรอ้วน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 มาดิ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  มาดิหน้าด้าน โอ้โหพวกมันขนาด2เหนือชอบไม่ได้แดกหรอก เดี๋ยวรอก่อนรอก่อนมาดิ ไม่ได้วันน่ะคือถ้าเป็นซับกับออฟเนี่ยผมไม่กลัว แต่ถ้าเป็นตัวอื่นน่ะกลัว เช่นไอ้ล่วงนี่แหละ โอเค ไหนจะอ้วน อะไรลูก ลูกเป็นไร มาดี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 โอ้โห ไปไหนไปไหนไปไหนสัตว์นรก โอ้ยสัตว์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 โอ้ไม่ได้ โอ้ยแค่ตัวเดียวพอเฮีย โหเงินอย่างนำโอ้โหด้วงฆ่าไป6ตัว โอ้โหของดี บอกเลยตรงนี้ของดี เอาดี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 ตีไป เรียบร้อย easy บอกให้บวก buff แดงด้วยมึง สวยเลนล่างทำดี นี่สิทีมเรา ทำดีเพื่อน อย่างตรึงอย่างตรึง โหไล่เก็บแก๊กซะด้วย ตีไปน้อง <laughs> ตีป้อมตีป้อม มีคงมีคลีด้วยนะตอนนี้ ฝากทั้งหมดก่อน อุ้ยโอ้โหน่าจะไปไหลป้อมนั้นนะแต่ไม่ดีกว่าเดี๋ยวโดน shutdown โดน shutdown มาเราแย่นะเนี่ย ใหญ่พี่เอาจริงบอกเลย อะไรน้องหนีดิหนีหนี หนีดิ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  โอ้ นี่น้องมาดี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 โอ้โหมาดีมาดีมาดีหน้าด้าน <laughs> เด็ดแค่อย่างตึง โห สมกับการที่ฟาร์มมาทุกคน เป็นไง จบได้จบโอเคครับพี่เดี๋ยวแป๊บนึง ปลาไหลกำลังทำงานจ้ะ มาดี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 โอ้เชี่ยเชี่ยเดี๋ยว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  ผมขอโทษพี่เอื้อ โอ้ไม่น่าเลย โอ้พลาดพลาดพลาด โอ้ อย่างคนไม่ชอบอีนี่เลยถ่าย ไอ้ห่านี่สวัสดีครับหนึ่งคนบ้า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  อะไรน้องจะใส่ไหมล่ะลูก ไม่มี carry อ่ะตัวเราไม่มี carry เราต้องระวังด้วย ทีมเราขาด carry เอาดิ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 โอ้โห แม่งเอ้ย โอ้เรียบร้อยมึง มาดีมึงมาดีน้องมาดีมาดี ชิบหายละโอ้เยอะเยอะเยอะถอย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  เอาสวยเพื่อน โอ้อะไรวะ อีกนิดเดียวคือผมแพ้นาตาย่านะตอนนี้คือ เข้าไปอ่ะเจอนาตาย่าตบเกียนแตกเนี่ย เข้ามั่วๆโดนนาตาลีตบแน่นอน ถ้าเราเข้ามั่วนะ โหครึ่งหลอดเย็ดเข้ โอ้ยสัตว์เอ้ยโอ้โหโคตรแรงอีห่านี่ ไม่มีอุ้ยสวยเพื่อนโอ้ เที่ยเจอปั่น มานี่ไวรี่เลยใส่เลยเนี่ยไวรี่จบแล้วให้จบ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  มาดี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 อุ้ยนิดเดียว โอ้ยตามันก็จบได้แล้วเพื่อน โอ้อะไรวะ มาดีมาดีมาดี มึงนะมึง รอไปก่อนนะทุกคน เรียบร้อย สวยงามบอกให้ตรงนี้ มาดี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 โหไม่คลี เรียบร้อย มาดีมาดีมาดี มาดีขอสักบาทขอสักตัว อุ้ยโอ้โหนิดเดียวเชี่ยเอ้ยว่าจะล้างบาปซะหน่อย โอ้โหเกมนี้แย่มากเลย แม่เล่นเกมก้อนได้ห่วยมาก โอเคมันก็นั่นแหละตามสภาพมัน <laughs> ตัวแม่ง จริงตัวมันก็เก่งอยู่นะแต่ ก็บอกแล้ว ตามฝีมือคนเล่นด้วยแล้วแต่ฝีมือคน โอ้ MVP เฮีย ให้ยาแย่งได้เก่งจัดเลยเมื่อกี้ กูยอมรับจริงๆเก่งจริงเพื่อน แม่งเอ้ย เศร้าอะไรทุกคนเกมนี้ โหได้ 0.8 ทุกคนน่าจะ 4-5 นี่แหละ โห เราทำดีสุดแล้ว โหเชี่ยฮายากู เรียบร้อย